สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ด นักเตะยูโรปี 2010 นะครับ เป็นมัน FIFA Online 3 มันเพิ่งเอาเข้านะครับ ก็คือแลกเชล แล้ว มาแลกเงิน ในเกมเป็น cash ในเกม มันก็จะแจก การ์ดยูโรมา กี่ใบนะ 3 ใบนะครับ มาให้เปิดนะครับ ปีฮอตๆเลยต้องมี โกเมสนะครับ โกเมสนี่จัดว่าโหดเหี้ยมอำมหิตมาก ปียูโร ดูราคาครับ เคโคตรแพง มาครับผมจะมาเปิดกันนะครับ นี่ นะ เอานะครับ ใบแรกนะครับ เชี่ยใครวะเนี่ย แบดซองเหรอ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ ตาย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  ตัวที่สองฮึบ อ้อยใครวะเนี่ย ใครอะมาติปเหรอ หรือใครก็ไม่รู้ผมไม่รู้จัก ตัวที่สามนะครับ ผมกดค้างไว้6 วินะ1 2 3 4 5 6โอ้ฟองลิเบอรี่นะครับ โหเสียใจมาก ไม่คุ้มเลยอ่ะเซ็งเสียใจ งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ